การใช้งาน MT4 ฉบับบนคอม ซื้อขาย Buy และ Sell การปิดกำไร Close Position การตั้ง S L และ T P มันทำยังไง วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้งาน MT4 ฉบับบนคอมพิวเตอร์ เรามาเริ่มเรื่องแรกกันเลยครับ หนึ่ง. การซื้อขาย Buy และ Sell ให้เรามาคลิกคำสั่งใหม่ New Order หรือกด เอฟ เก้า ได้ด้วยนะครับ ถัดมาที่ช่องแรก ช่องสัญลักษณ์ อย่าลืมนะครับว่ามันจะต้องตรงกับกราฟที่เรากำลังดูอยู่ด้วย คือช่องนี้ต้องตรงกับช่องนี้นั่นเองครับ ถ้าหากไม่ตรงก็สามารถคลิกเปลี่ยนได้ที่นี่ได้เลยครับ ถัดมาที่ช่องที่ สอง ช่อง Volume ช่องนี้คือปริมาณการซื้อขาย ถ้าคุณยิ่งซื้อมาก คุณก็จะได้กำไรมาก หรือถ้าหากคุณซื้อน้อยก็จะได้กำไรน้อยครับ แต่ถ้าซื้อมากเนี่ยนะครับ ก็สามารถขาดทุนได้มากเช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าซื้อน้อยก็ขาดทุนได้น้อยเช่นเดียวกันครับ และช่องต่อไปช่องที่ สาม ช่อง Stop Loss และ Take Profit ช่อง Stop Loss ความหมายตรงตัวเลยครับ ก็คือตัดการขาดทุน ช่อง Take Profit คือจะทำกำไรที่จุดไหนนั่นเองครับ สอง จุดนี้เป็นคำสั่งที่เราจะใส่ก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ และ สอง จุดนี้ยังเป็นคำสั่งที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ ในตอนที่เรามีการออกออเดอร์ไปแล้วด้วยครับ ช่องที่ สี่ คือประเภทการออกออเดอร์ มี สอง ประเภทด้วยกันดังนี้ครับ อันแรก Market Execution คือการซื้อขายตามราคาตลาด ณ ตอนนี้ทันทีเลยครับ และอีกอันก็คือ Pending Order คือการออกคำสั่งซื้อล่วงหน้านั่นเองครับ ซึ่งเราจะใช้ Market Execution ให้ดูก่อนนะครับ ปุ่มสีแดงคือ Sell คำสั่งขาย และปุ่มสีฟ้าคือ Buy คำสั่งซื้อครับ จริงๆแล้วเราอย่าไปยึดติดว่ามันคือการซื้อขายครับ แต่เราควรมองว่าปุ่มสีฟ้า ปุ่ม Buy คือการที่เราซื้อทำกำไรในช่วงขาขึ้นของกราฟ และปุ่มสีแดง ปุ่ม Sell คือการซื้อทำกำไรในช่วงขาลงของกราฟนั่นเองครับ และเราจะทำการซื้อ Buy ทำกำไรคู่เงินตัวอย่าง E U R U S D ใน Volume ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันก็จะแสดงขึ้นที่เส้นตรงนี้เลยครับ เพราะแถบด้านล่างเราจะเห็นตรงนี้ว่ายังไม่ได้มีการตั้งค่า S L และ T P เพราะเรายังไม่ได้มีการตั้งค่าไว้นั่นเองครับ ซึ่งออเดอร์นี้จะทำกำไรไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะปิดออเดอร์ และถ้าหากเราไม่ปิดออเดอร์ เลขตรงนี้ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ และจะทำการหยุดก็ต่อเมื่อออเดอร์นั้นติดลบครับ จนกว่าเราจะขาดทุนหมดพอร์ต หรือที่เรียกว่าล้างพอร์ตนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากเราจะทำการกดปิดออเดอร์ พอใจที่กำไรแล้ว สามารถมาคลิกที่ปุ่ม X และกดปุ่มปิดสีเหลืองตรงนี้อีกครั้ง และกดตรงนี้แค่นี้เราก็จะสามารถปิดกำไรได้แล้วครับ มาดูที่ balance ด้านล่าง ก็จะเห็นได้ว่าจากที่เรามีทุนอยู่ หมื่น ก็จะมีจำนวนกำไรที่เราเพิ่งปิดไป เพิ่มขึ้นมานั่นเองครับ ต่อไปเราจะยกตัวอย่างเป็น pending order ดูนะครับ ทำการกด New Order หรือคำสั่งซื้อขายใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อมาเราจะมาลองตั้งค่า Volume อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ดูนะครับ และครั้งนี้เราจะมาทำการออกออเดอร์เป็น Pending Order ก็คือการออกคำสั่งล่วงหน้านั่นเองครับ ซึ่งมันจะมีประเภทย่อยให้เราเลือกอีก สี่ ประเภท ไม่ว่าจะเป็น Buy Limit คือการที่เราจะตั้งซื้อตอนที่เราคาดการณ์ว่ากราฟจะลง เพื่อเราจะได้ช้อนซื้อนั่นเองครับ Sell Limit คือการที่เราจะตั้งซื้อตอนที่เราคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้น เพื่อที่เราจะได้ตบ sell นั่นเองครับ ซึ่งเราจะยกตัวอย่าง Buy Limit นะครับจะตั้งราคาที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าหนึ่งเก้าห้า แล้วก็จะทำการกดปุ่มส่งเลย ก็จะเห็นคำสั่งซื้อที่กราฟเลยนะครับ ว่าเป็น Buy Limit อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าหนึ่งเก้า เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนนี้เลขกำไรยังจะไม่วิ่ง เนื่องจากว่ากราฟยังไม่ถึงจุดเส้นที่เราตั้งไว้นั่นเองครับ แต่พอกราฟตกลงมาถึงเส้นที่เราตั้งไว้ ก็จะทำคำสั่ง buy ทันที นั่นก็หมายความว่าถ้าหากกราฟพุ่งขึ้น เราก็จะได้กำไร แต่ถ้าหากกราฟพุ่งลง นั่นหมายความว่าตอนนี้เราจะขาดทุนนั่นเองครับ ต่อมามาดูตัวอย่างของ Sell Limit กันบ้าง ตั้งในราคาจะต้องตั้งในราคาที่สูงกว่าราคาในปัจจุบัน เราจะตั้งที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้าสี่ห้า และกดส่งได้เลยครับ ซึ่งจะเห็นคำสั่งซื้อที่กราฟเลยว่าเป็น Sell Limit อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเก้าสี่ห้า นั่นก็หมายความว่าถ้าหากกราฟพุ่งขึ้นมาถึงเส้นนี้ ก็จะทำคำสั่ง sell ทันที ถ้าหากกราฟพุ่งลง เราก็จะได้กำไร แต่ถ้าหากกราฟพุ่งขึ้น นั่นหมายความว่าตอนนี้เราจะขาดทุนนั่นเองครับต่อไปเราจะมาดูในส่วนของคำสั่ง buy stop และ sell stop กันบ้าง สองคำสั่งนี้จะสลับกับตัว buy limit และ sell limit ตรงที่ว่า buy stop เราจะตั้งค่าสูงกว่าราคาณปัจจุบัน และเราก็กดส่งคำสั่งได้เลยครับ ซึ่งเมื่อครู่นี้เราจะเห็นว่าถ้าเป็น buy limit เส้นคำสั่งซื้อจะอยู่ข้างล่าง เพราะราคาต่ำกว่าณปัจจุบัน แต่ buy stop ราคาจะสูงกว่าราคาปัจจุบันนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือ buy limit หมายถึง พอกราฟวิ่งลงมาถึงจุดเส้นด้านล่าง เราก็จะทำการ buy ณจุดนี้ แต่ buy stop หมายถึง พอกราฟวิ่งขึ้นไปถึงจุดเส้นบน ก็จะทำการ buy ณจุดนี้นั่นเองครับ ตัว Sell Stop เราจะทำการตั้งค่าราคาต่ำกว่าราคาณปัจจุบัน และเราก็กดส่งคำสั่งได้เลยครับ หมายความว่าถ้าหากกราฟวิ่งลงมาถึงจุดเส้นตรงนี้ เราก็จะได้กำไรก็ต่อเมื่อกราฟวิ่งลงมาต่อไปอีก เราถึงจะได้กำไรนั่นเองครับ และมากันต่อที่ข้อที่ สอง ต่อไปเราจะไปดูวิธีการตั้ง S L และ T P กันบ้างครับ การตั้ง S L และ T P เราสามารถออกออเดอร์โดยที่ยังไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ ซึ่งตัวอย่างนี้จะทำการกดซื้อไปก่อนเลย โดยเข้าซื้อ buy ในราคาปัจจุบันครับ และการตั้ง S L และ T P สามารถตั้งได้หลายแบบ อย่างเช่น แบบที่ หนึ่ง คือการกดคลิกขวาที่ออเดอร์ที่เราต้องการตั้ง S L และ T P และไปคลิกที่ปรับเปลี่ยนหรือลบคำสั่งหรือ modify นั่นเองครับ ซึ่งระบบมันก็จะขึ้นมาให้เราตั้ง stop loss กับ take profit สมมุติว่าเราต้องการตั้ง T P ที่ สองร้อย จุด มันก็จะตั้งให้เราอัตโนมัติที่ตรงนั้นเลยครับ สังเกตได้ว่าจะมีเส้นสีแดงที่เขียนว่า ที พี ตรงนี้นั่นเองครับ แบบที่ สอง คือสามารถคลิกขวาที่กราฟได้เลย และถ้าหากเราไม่อยากไปกดที่เลเวลก็สามารถมากรอกเลขตรงนี้ได้เลยครับ กดปรับเปลี่ยน ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีเส้นสีแดงทั้งหมด สอง เส้น นั่นก็คือเส้น เอส แอล และ ที พี ที่เราได้ตั้งไว้ ถ้าหากว่ากราฟวิ่งชนเส้นสีแดง ที พี ก็จะทำการปิดกำไรให้เราอัตโนมัติเลยครับ ซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลามานั่งกดปิดออเดอร์นั่นเอง แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เรานอนหลับอยู่ และกลัวว่าพอร์ตของเราจะขาดทุนไปมากกว่านี้ ซึ่งตัวเราเองก็ไม่อยากให้มันขาดทุนไปมากกว่านี้ พอกราฟวิ่งมาถึงเส้น เอส แอล ก็จะทำการปิดออเดอร์ที่เราขาดทุนในจุดที่เรายอมรับได้อัตโนมัตินั่นเองครับเราจะมายกตัวอย่างคำสั่ง sell กันบ้างครับ เหมือนเดิมเลย เราจะทำการกดคำสั่งซื้อไปก่อน แล้วมาตั้ง เอส แอล และ ที พี ทีหลังครับ คำสั่ง sell หมายความว่าถ้าหากกราฟลงเราจะได้กำไร แต่ถ้าหากกราฟขึ้น เราจะขาดทุนนั่นเองครับ และยังมีวิธีการปรับ เอส แอล และ ที พี แบบง่ายๆ นั่นก็คือการที่เราเอาเมาส์มาวางไว้เส้นที่เราได้มีการออกออเดอร์ไปแล้ว แล้วพอเราคลิกเส้นลงมาจะกลายเป็นการตั้ง ที พี และจะบอกตรงเส้นนี้เลยว่ากี่จุดและได้กำไรเท่าไหร่ และพอเราลากเส้นขึ้นไปด้านบน ก็จะกลายเป็นการตั้ง ที พี นั่นเองครับ การที่เราลากเส้นไปยังจุด เอส แอล และ ที พี มันก็จะขึ้นให้เรามายืนยันอีกครั้งหนึ่ง พอเวลาที่เราจะคลิกที่ X หรือกากบาทออก ก็จะให้เราต้องมาคลิกยืนยันการปิดออเดอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่ง trick ที่จะแนะนำก็คือการที่เราไม่ต้องทำการยืนยันทั้งสองรอบ วิธีการดังนี้เลยครับ คือให้เราไปที่แถบเมนูด้านบน แล้วคลิกที่เครื่องมือหรือ Option และเลื่อนเมาส์ไปที่ด้านล่างสุดจะเห็นช่องที่บอกว่าการซื้อขายแบบ one click เราจะติ๊กถูกและกดตกลงได้เลยครับ แค่นี้เราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนเส้น เอส แอล และ ที พี และการปิดออเดอร์ภายในคลิกเดียว โดยที่เราไม่ต้องยืนยัน สอง รอบนั่นเองครับก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีใช้งาน MT4 บนคอม การซื้อขายต่างๆ การปิดกำไรต่างๆ การตั้ง เอส แอล และ ที พี ไม่ยากอย่างที่คิด ยังไงลองไปทำตามกันได้นะครับ และวันนี้ทาง ForexBangkok ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ